แม่มก่อนแม่ม
คนเก่งคนเก่ง คนเก่งคนเก่งอ๋อพี่เต้าให้กินอะไรพี่เต้าให้กินอะไรนะ
อืมเกินนิดนึงนะ
อืม อืม หนูเอาทิชชู่มา อ๋อเก่งมากลูก พี่เต้าให้หนูแหม่มเลยนะ ฮะอร่อยไหมคะอร่อยจะได้แข็งแรงค่ะ จะได้แข็งแรงค่ะคุณแม่มีขวดน้ำมาไหมจ๊ะ
ไม่ได้ให้กินน้ำอ่ะ
ไม่มี
อืมอืมเก่งมาก
แต่ว่าหลังหยอดประมาณ15 นาทีค่อยให้ทานนมนะคุณแม่เพราะเดี๋ยวเขาแหวะออกมาหมด
โอ้โอ้
เสียดายเงินหมดเลย
อืม
อืม
มันจะเฟื่อนๆนะคุณแม่
อืม
สงสารน้อง
อย่าอ๋อเก่งมากค่ะลูกเก่งมากกลืนเก่งมาก
อร่อยอร่อยอร่อย
กินยาเก่งอยู่นะเนี่ย
อ๋อ อืมอืม
อร่อยลูกอร่อยอร่อย
เฝื่อนเฝื่อนดีไม่ร้อง
หิวอยู่ใช่ไหมล่ะหิวอยู่
<laughs> พี่เต้าไม่หนูแหม่มเลยอ่ะเออเก่งมากลูกเก่งมาก
นะ นะหิวอยู่นะ
โอเค
อืมเก่งค่ะเก่งอืม
อืมจ้ะ จ้ะ แม่มีขวดน้ำเปล่าไหม
ไม่ม
ไม่ได้
ี
หรอ
ให้กินน้ำเลยไงกินแต่นม
อ๋อกินแต่นม
ไม่เป็นไร
ได้
จะได้ไม่เฝื่อน <laughs> โอเค
ให้กินแต่นมอย่างเดียวเลย
อ่า โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เต้าเอามาป้อน
น้ำไม่กิน
พร้อม
ให้
เก่งจังเลย
อ่ะโอเคเดี๋ยวฉีดหน้าขานะคะคุณแม่
เที่ยวข้างไหน
นิดนึงข้างนี้
นี่ใช่ไหมเดี๋ยวคุณแม่อยู่ฝั่งนู้นก็ได้จับมือให้เขาเนาะเป็นกำลังใจ
คุณแม่ฝั่งนี้ก็ได้ค่ะจับมือ
จิ๊บจิ๊บ
<laughs> ห้ามร้องนะแต่งตัวมาสวยขนาดนี้ค่ะ
จ้า
เก่งนะคะ
ห้ามร้อง
นะคะลูกนะ
เก่งนะ
นะคะพี่เต้าฉีดเบานิดเดียวลูกนิดนึงนะคะ
คะระวังหัวนะตัวเองนะ
นิดนึงนะลูกนะ
อืม อืม
โอ้
โอ้เก่งมากค่ะเก่งมาก
เก่ ง
โอ้นิดหนึ่ง
เก่ง เก่งลูกโอ
โอ้ลูกโอ้โอ้
โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
้
โอ้
เสร็จแล้วค่ะเสร็จ
โอ้
โอ้โอ้
แล้วเสร็จแล้ว
โอ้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 
โอ้
เสร็จแล้ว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 
โอ้โอ้โอ้ลูกโอ้โอ้โอ้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นิดเดียวค่ะนิดเดียว
โอ้ลูกโอ้โอ้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาตัวนี้อยู่ข้าง
เดียว
เรียบร้อยแล้วค่ะลูก
นอกก็ถึงอยู่
นิดเดียวนะคะ
นะ นะ ค่ะ
โอ้เก่ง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 ลูกเก่งเก่งมาก
เก่งค่ะ สงสารน้องใช่ไหมลูก
โอเคโอเค
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เมื่อกี้พี่เต้าหน้าฉีดคนนี้แทนน้องน้องจะได้ไม่เจ็บดีไหมคะ
อืม อืมอืม
โอ
เก่ง
โอเค
เคอ่ะให้คุณแม่
อืม
ปาคุณแม่อุ้มเลย
เก่งนะคะเก่งนะคะ
ฉีดแล้วแต่ไม่ร้อง
เดี๋ยวอีก 15 นาทีค่อยกินนะคุณ
ไม่ร้องไห้
เก่งนะคะลูก
พ่อ
อ๋อร้องนิด
ค่ะ
เนาะ
เดียวเองค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยว